สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเล็กคือเก่าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดห่างหายไปเนิ่นนาน ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสอยู่แต่บ้านเนาะ ไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์เฒ่าแก่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ข้อยสิพาย่างไปเบิ่งไอ้นั่นพี่น้อง เขาเจ้าแจกผ้าปิดจมูกเนาะ หรือว่าหน้ากากอนามัยอะเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาเจ้าแจกจั่งใดแหน่แนวใดแหน่เนาะ พอมาฮอดก็เพิ่นก็แจกสามอันเนาะต่อคนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะหยิบอันผ้าปิดจมูกก็ให้ล้างมือก่อนด้วยเจลแอลกอฮอล์เนาะ ข้าพเจ้าก็ล้างไปแล้ว แล้วก็รับไปแล้ว ก็มาบันทึกเป็นความทรงจำดีๆที่เพิ่นมอบให้เนาะพี่น้อง บ้านเลขที่ก็เบิ่งเอานี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นแจกกันเนาะ เพิ่นมีจิตใจเมตตา แบบว่าเฮาก็คนที่บ่มีก็มาหยิบเอาได้เนาะ เพิ่นให้สามอันต่อคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปหยิบก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เพิ่นแจกก็ได้ เพิ่นใจบุญเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ดีใจผู้ได้รับก็ได้ ถึงแม้ว่าเพิ่นบ่ไปหยิบให้ด้วยตนเอง เพิ่นก็บอกว่าให้หยิบเอาเลยหั้นนะ เนาะ ก็ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> มันดีใจนะพี่น้อง <laughs> การซื้อก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง เนาะ บ้านเลขที่บ้านเพิ่นก็หนึ่งสี่ หนึ่งสองสี่เนาะพี่น้อง ทับสิบเนาะ เพิ่นเป็นคนแจกบ้านหลังนี้ แจกในหมู่บ้านนะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็มาหยิบได้เลยสินะ อันนี้รวยทั้งกายรวยทั้งใจพี่น้องเอ้ย รวยแล้วก็รวยอีกได้ รวยแล้วเพิ่นก็รู้จักแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเห็นแนวนี้ข้อยก็ชื่นใจเด้ข้อยนะ และเวลาเห็นกันในซอยนี่ก็มือไม้ก็อ่อนเด้พี่น้อง พี่น้องฝั่งไทยเนาะ เพิ่นอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกมือไหว้สวัสดีกันได้พี่น้องตอนเช้าหรือว่าเจอกันตอนใดเนาะ ก็ทักทายถามสบายดีนะ ยกมือสวัสดีอิหยังประมาณนั้นนะเนาะ คักข้อยเห็นแล้วเออ คักๆแนวนี้ ถึงว่ามันบ่หลายก็ข้อยคิดว่ามันเป็นยิ่งใหญ่เนาะพี่น้อง ยิ่งใหญ่และคนในซอยบ่มีผู้ใดเฮ็ด มีลาวคนเดียวเฮ็ดน่ะนะ ผู้มีเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็บ่แจกเดะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็อยากแจกเนาะพี่น้อง ความคิดไอเดียของไผของมันหั้นนะ แต่ทุกคนก็มีอยู่แหละจุดที่แบบว่าเมตตาหรือว่าแจกจ่ายหรือว่าให้สิ่งของผู้คนเนาะ ก็ดีใจอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่จักสิเว้าอิหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นที่บริจาคหรือว่าแจกของเนาะ ขอบคุณเด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีเงินหลั่งไหลเทมา <laughs> แล้วก็อิหยังล่ะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังใจมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ให้เจ้าขึ้นมงๆอย่าได้ลงจักเทื่อบ่ <laughs> ให้เจ้าขึ้นมงๆอย่าได้ลงจักเทื่อเด้อ รวยแล้วก็รวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณที่พี่น้อง <coughs> มารับฟังเนาะ เรื่องราวที่เล็กอยากเล่าสู่ฟัง เพิ่นมีจิตใจที่แบบว่าเมตตาเพื่อแผ่พี่น้องร่วมโลกเนาะพี่น้อง ผ้าปิดจมูกเนาะ จั่งใดก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณที่ผู้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาวลาวเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กัน สู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิจบเพียงแต่ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี